ชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตเวสตินายกาสัพเพปเตติตาไมหังมาตะเกเตมุนิสราสีเสปติติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเลสะภกุณากโรหัตเยเมอนุโรโทสารีปุตโตจตากิเนโกทัญโย
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณอาจารย์ พระเถรานุเถระนะครับในร่วมเมตตาร่วมบุญร่วมบารมี ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสุริยามุนีสมเด็จพ่อ สมเด็จพระอุปัชฌายะ สมเด็จสองนิ้ววปก ทุกท่านนะครับ แล้วก็ ทานบดีอุบาสกอุบาสิกา ที่ร่วมจาริกบุญนะครับในครั้งนี้นะครับ ก็ขออนุโมทนานะครับใน บุญกุศลที่พึงเกิดขึ้นนะครับ จากการที่ได้มาจาริกแสวงบุญ ในดินแดนพุทธภูมิ ครับเช้านี้ก็ตักบาตรนะครับเช่นเดิม ครูบาอาจารย์สอนว่าก่อนตักบาตรยกขึ้นเหนือหัวอธิษฐานนะครับ ข้าวขาวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ตั้งจิตจำนง ใส่บาตรพระสงฆ์ ขอให้ทันพระศรีอาน ขอให้ครบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ได้บรรลุพระนิพพานในอนาคตกาลด้วยเทอญนะครับทำบุญทุกครั้งนะครับต้องตั้ง จิตอธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐาน เพื่อ อนุโมทนาบุญนะครับ ครับวันนี้ถือว่าเป็น วันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับที่ คณะ ศิษยานุศิษย์นะครับได้เดินทางมาถึงแดนพุทธภูมิจริงๆนะครับวันนี้ นี่คือสถานที่ ประสูติ ของ ครับ นี่คือสถานที่ประสูติของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าลุมพินี คนไทยเราชาวพุทธเราเนี่ยเขาบอกว่าการมาได้มาถึงลุมพินีก็คือการแจ้งเกิด จะตั้งสัจจะอธิษฐาน จะทำอะไร เริ่มต้นอะไรนะครับก็สามารถที่จะตั้ง สัจจะอธิษฐานได้นะครับที่ลุมพินี ครับสถานที่ประสูติ ของพระโพธิสัตว์ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีสิ่งที่ยากหลายๆอย่างนะครับ ผมถือว่าชีวิตนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดได้ยาก ก็คือการได้มาสังเวชนียสถาน4ตำบล ไม่ใช่ว่ามาได้ง่ายๆนะครับ ต้องมีจิต ปสาทะจริงๆเลื่อมใสศรัทธา เราเดินทางมาก็ด้วยความยากลำบาก ในร่มเมตตาร่มบุญบารมี แต่ว่าทุกคนนี่มีจิตใจที่แน่วแน่ตั้งมั่น แน่วแน่ตั้งมั่น จะได้มากราบสักครั้งหนึ่งในชีวิต เขาบอกว่ามาอินเดียเนี่ย12 ปีเล่าไม่จบนะครับ ท่านจะได้เห็นทัศนียภาพเห็นกายภาพต่างๆของอินเดีย ที่เราศึกษาเราเรียนพุทธประวัติ เมื่อ 2,600 กว่าปีเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ทุกวันนี้นะครับที่เราเห็นกายภาพตามเส้นทางต่างๆนึกถึงในหนังสือพุทธประวัติหนังสือ ต่างๆที่เราเรียนนะครับเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานี่ ไม่น่าเชื่อนะว่าเป็นดินแดนที่อัศจรรย์มาก ดังนั้นเนี่ยจึงถือว่าเป็นความยาก อีกประการหนึ่ง คือการได้มากราบสังเวชนียสถานสี่ตำบล สถานที่เดินตามรอยพระบาท ของพระองค์ ความยากหลายๆอย่างนะครับที่ บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากที่พระเจ้าตรัสไว้นะครับว่าการอุบัติขึ้น ของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์เนี่ยยากยากมาก ต้องบำเพ็ญบารมีถึง4 อสงไขยแสนมหากัป นับไม่ได้อะนะมะตะเค ไม่รู้จะนับอย่างไร ครูบาอาจารย์ท่านอุปมาว่าภูเขาสูง สี่ด้าน 100 ปีเทวดาเอาผ้ามาปัด หนึ่งครั้ง ปัดจนกระทั่งว่าภูเขาเนี่ย ราบเรียบเหมือนแผ่นดินนั่นคือสี่อสงไขยแสนมหากัปนานมาก ดังนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้ากว่าจะมาอุบัติสักองค์นะครับ ยาก ยากอย่างที่สองนะครับ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยยาก ยากมากใน ช่วง ในวัฏฏะสงสารเขาบอกว่าการได้เกิดเป็นคนเนี่ยก็คือเป็นชาติที่ไฮไลท์ที่สุด ไฮไลท์ที่สุดนะครับ การได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ เคยฟังครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าสัตตานัง ที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารเนี่ยนะ ที่เกิดเป็นสิ่งต่างๆนานาสัตว์เล็กสัตว์น้อย การได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยท่านบอกว่าเปรียบเสมือนหนึ่งรถที่แวะปั๊มน้ำมัน เปรียบเสมือนหนึ่งรถที่แวะปั๊มน้ำมัน รถแวะปั๊มน้ำมันก็เพื่อเติมน้ำมัน เพื่อเตรียมความพร้อมในการเดินทางต่อไป สัตตานังก็เช่นเดียวกัน การได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์เนี่ยต้อง พูดแบบอาจารย์นเรศนะครับ รักษาบุญเดิมเติมบุญใหม่ รักษาบุญเดิมเติมบุญใหม่ ต้องสร้างบุญอยู่ตลอดนะครับ เพราะชีวิตเนี่ย มันต้องเติมเต็ม ด้วยบุญด้วยบารมี ดังนั้นการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์เนี่ย เปรียบเสมือนหนึ่งรถที่แวะปั๊มน้ำมัน มองเห็นภาพชัดนะครับ ยิ่งหลวงพ่อชาสอนว่า โอกาสอย่างนี้ ที่ได้เกิดมาเป็นคนเนี่ย ยากมาก โอกาสอย่างนี้อย่าให้หลุดลอย อย่าให้หลุดลอย ทาน ศีล ภาวนา หมั่นทำบ่อยๆ ให้ทาน รักษาศีล เจริญจิตภาวนา เพราะเราต้องเดินทางอีกยาวไกล นะครับ ในวัฏสงสารนี่อีกไกลแสนไกลยาวแสนยาวนานแสนนาน ไม่รู้จะนานอีกเท่าไหร่ แล้วไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสกลับมาเป็นคนอีกหรือเปล่า เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า การได้อัตภาพมาเป็นคนเนี่ย พระองค์เนี่ยทรงช้อนไปที่ ผืนทราย แล้วก็ทราย ติดที่ปลายนิ้วของตถาคต พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุเนี่ยมีมากมายมหาศาล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สัตตานังเนี่ย ที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ยกลับมาเกิดเป็นคนอีกเนี่ย มีเพียง จำนวนเพียงแค่เม็ดทรายปลายนิ้ว ของที่ติดที่ปลายนิ้วของตถาคตเท่านั้น นอกนั้น ไปอยู่ในภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ เป็นสัตว์เดรัจฉานนรกเปรตอสุรกาย เป็นเทวดาก็น้อย เม็ดทรายที่ปลายนิ้วของตถาคต จะกลับมาเกิดอีกก็ยาก แต่ท่านทราบไหมครับว่าภพภูมิของเทวดาเนี่ย ปฏิเกิดเทวดาเนี่ยเขามีจุตินะครับ เวลาเทวดาเขาใกล้จุติก็คือใกล้ตายจุติแปลว่าตายนะคือการเคลื่อน ปฏิสนธิแปลว่าเกิด เทวดาเวลาใกล้ที่จะจุติเนี่ย เทวดาอาวุโสจะมานั่งล้อมวง มีโชค มาให้ศีลให้พร บอกว่า ขอให้ได้ บำเพ็ญบุญบำเพ็ญบารมีครั้งพุทธกาลเนี่ยมีหลายๆครั้งที่เทวดาเนี่ยแปลงกายปลอมตัว มาให้พระได้ทราบว่าฉันเป็นเทวดา ฉันเป็นท้าวสักกะ อยากจะมาทำบุญกับพระ อยากจะมาใส่บาตรพระ พระมหากัสสปะเถระท่านก็ทราบว่านี่ไม่ใช่คนธรรมดา ก็เลยบอกว่าโอ้ อย่ามาแย่งบุญของชาวโลกเลย เทวดาก็ทูล ก็กราบนมัสการพระมหาเถระว่า โยมที่เป็นเทวดาก็อยากทำบุญเหมือนกัน เพื่อรักษาบุญเดิมเติมบุญใหม่เอาไว้ มีมากมายนะครับในครั้งพุทธกาลที่เทวดาแปลงกาย มาทำบุญ มาใส่บาตร ดังนั้นการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ถือว่าไฮไลท์ที่สุด เป็นภพชาติที่ไฮไลท์ที่สุด ต้องทำให้ดีที่สุด หลวงพ่อชาบอกว่าโอกาสอย่างนี้ ไม่รู้อีกกี่ภพกี่ชาติอีกกี่แสนกี่ล้านปีจะเกิดขึ้นอีกได้ ดังนั้นจึงต้องหมั่น ให้ทาน หมั่นรักษาศีล หมั่นเจริญจิตภาวนา ความยากอย่างที่สามนะครับการได้บวช การได้บรรพชาอุปสมบทในบวรพระพุทธศาสนาก็ยาก ยากมาก คนไทยมีทั้ง60 ล้านเกือบจะ70 ล้านแล้ว บวชเป็นพระ กี่รูป นับได้ และการบรรพชาอุปสมบทถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก ยากอย่างที่สี่ก็คือ การ ได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็ยาก นะยากมาก ดังนั้น เราท่านทั้งหลายจงภาคภูมิใจนะครับที่ ได้ เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็มาพบพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญบารมี โดยเฉพาะการมาแสวงบุญที่ดินแดนพุทธภูมิ ก็ขออนุโมทนานะครับในบุญกุศลทุกท่าน สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุ อิทังพลังเอตัสมิง รัตนตยสมิงสัมปสาธนาเจตโสสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ จะได้ สวดมนต์นะครับ เพื่อน้อมถวายบูชา เจ้าพระคุณสมเด็จพ่อนะครับพร้อมๆกันจากนั้นก็จะได้เข้าไป รับประทานอาหารนะครับ เสร็จจากนั้นก็จะได้เดินทางไปที่ ลุมพินีนะครับไปทำวัดเช้าสวดมนต์ตอนเช้ากันนะครับขอบคุณครับ
นุภาเวนัสตาสุทีภวันตุเต ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมบูชาถวายสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง สาธุ
ให้กับ ชาวเคารพ